โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกมอ่า Cookie Run Ovenbeark กันนะครับผมเนาะอ่าวันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมใหม่เลยนะ แต่อาจจะไม่ใหม่แล้วนะ ผ่านมาหลายวันแล้วนะหมดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับเนาะเดือนนี้แหละเนาะมาประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ เล่นปาหมอนเหรียญกระจายนะครับกับเราคุกกี้เนาะอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไร น่าสนใจกันบ้างนะครับผมเนาะก็อันดับนะครับอันดับ top คืออะไรก็จะเป็นอันดับที่เราปาหมอนนะอ่าถ้าเราปาได้เยอะก็จะได้ติดอันดับนะครับเนาะ อ่าแล้วติดอันดับถามว่าติดอันดับดีแล้วได้อะไรครับอ่าก็มาดูที่รางวัลเลยนะครับเนาะนี่นะครับอ่าอันดับนี่นะครับอันดับ top สิบก็จะได้เจ็ดร้อยเพชรนะครับแล้วก็เป็นฉายานะสำหรับผมคิดว่าเจ็ดร้อยเพชรมันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ฉายาอาจจะคุ้มเนาะเพราะว่าฉายามันหายากกว่าเพชรนะผมว่าอืมนะและนี่เลยครับก็ได้ตามรางวัลพวกนี้เลยนะ โอเคผมก็ได้ดองไว้ยี่สิบสองหมอนแล้วนะเพราะว่า คือไม่ไม่ได้เล่นเลยครับเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะมาอัดแล้วเออพอดีแบบเออไม่ได้มันไม่ได้เล่นครั้งแรกนะครับไม่ได้อัดครั้งแรกเนาะก็มามาครั้งที่สองนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเลยนะครับไป final อ่า fight ไม่ใช่ final นะ fight อ่า ไป หนึ่งอ่ะสองเร็วๆ สาม อ่ามี relay ด้วยนะ โอ้ยโอ้ย โอ้โห หลบเก่งหลบเก่งนะครับโอ้ผมใช้เมาส์อ่ะ <laughs> อาจจะช้านะผมใช้เมาส์อ่ะ ปาได้เท่าไหร่ก็ใครปากันได้กี่หมอนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับในหนึ่งรอบนะเอออย่าไปนับรวมนะเนี่ย <laughs> นับรวมผมน่าจะไม่ไหวนะแต่ในหนึ่งรอบอ่ะรับรางวัลไปเลยนะครับเนาะได้อ่าเอ้ย potion ห้าผงหนึ่งพันแล้วก็ ลูกบาสก็ถือว่าเป็นของฟรีที่งดงามแล้วก็มีในเรื่องให้อ่านด้วยนะครับเนาะอ่านี่ครับครับอ่านกันได้นะแต่ผม <laughs> ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะอ๋ออย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกกันได้นะครับว่าเออปลาครั้งเดียวเนี่ยได้เท่าไหร่นะครั้งแรกนะครับปลากันได้เท่าไหร่เนาะผมอยากรู้นะ อ่าตอนเมื่อกี้ผมปาได้สิบสี่นะ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้โห มานี่อ่ามานี่ มานี่ เอ้ยมันโอ้โหหลบเก่งหลบเก่ง หลบเก่งเหรอ อ๋อปาเราได้ได้เงินพันห้านะถ้าเราปาโดนนะครับเนาะได้เงินพันหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับผมเนาะ อ๋อปาพลาดก็ได้เจ็ดร้อยเลยนะโอ้ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับอืม <laughs> ว้าเหรียญครั้งนี้เราได้ไปทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน นะ อ่าไปครับต่อไปนะ <laughs> มียี่สิบตัวนะครับอาจจะนานหน่อยนะอ่าเดี๋ยวผมอาจจะเล่นไปถึงยี่สิบตัวอาจจะมาเล่นแบบอ่าขำๆเนาะเดี๋ยวผมค่อยไปปาเอาหลังไมค์แล้วกันนะครับผมเนาะ <laughs> อ่าสักอ่าห้าเกมนะครับห้าเกมหรือว่าประมาณ เจ็ดแปด เกมเนี่ยแหละเนาะ อืม เฮ้ยโอ้โหพลาดมานี่เอา มานี่ อ่ามานี่ อ่ามานี่ผมจับทางออกอุ้ย ผมจับทางอะไรของผมเนี่ย อ่าผมจับทางออกนี่ไงหลบตรงนี้อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไร <laughs> หนึ่งอุ้ยอะไรหนึ่งโอ้โห อ้ายไม่ทันนะครั้งนี้ได้สิบสองนะหมอน อ่า ไป โอ้ตอนนี้เรา top หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะไป เอาเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเหรอ อืมอืม มานี่สิ เอาเอาเอาโอ้เล่นเล่นเล่นเหรอ เล่นเหรอ เอาเอาเอา เอากดออก โอเคครับก็ <laughs> เมื่อกี้ขอโทษนะเมื่อกี้ผมเผลอแบบกดเล่นไปแล้วมันไปกดออก BlueStacks นะครับผมเนาะเอ้ยเดี๋ยวไปเล่นใหม่สักสองสามเกมนะครับผม <laughs> นะเอาไปกดออกขออภัยนะครับผมเนาะเดี๋ยวตัดไปที่เกมเลยนะอ่ามานะครับเนาะเมื่อกี้ผมแบบอ่าเผลอไปกดออกนะ <laughs> พอดีแบบเออมันกดเร็วไปหน่อยแล้วมันไปโดนปุ่มนะครับเนาะกดออกเลยนะไปอีกสักสองสามเกมนะครับผมเนาะ อ่าเรายังไม่สะใจเลยไป ไป เอาเอาเอา อ่า อ่ามาสิครับ โอ้โอ้ ทำไมมันดูยากขึ้นเรื่อยๆจัง <laughs> โอ้หลบเก่งหลบเก่ง โอ้แต่ผมต้องไปปาในมือถือนะครับไม่ถนัด <laughs> เออ อ๋อ หมดเวลานะครับผมเนาะไป อีกอ่ะอีกสักเกมสองเกมนะครับผมเนาะอ่ะเกมเดียวพอ <laughs> เดี๋ยวจะนานไปนะครับคลิปเพราะว่ามันปาหมอนเองนะไม่มีอะไรให้อ่ารีวิวมากนะครับผมเนาะ อ่า โอ้ เอาโหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  ได้สิบสี่หมอนเองอ่า ก็ top สามสิบเอ็ดนะครับโอ้เล่นแป๊บเดียวได้ top สามสิบเอ็ดนะรางวัลก็นี่เลยนะครับเนาะเนี่ยหกร้อยเพชรนะแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าเราได้ที่เท่าไหร่แล้วต้องรอเกมเขาอ่านรีนะครับผมเนาะก็เกมกิจกรรมปาหมอนก็สนุกสนุกนะครับอ่ามาเล่นกันสนุกสนุกนะก็สำหรับอ่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะเบื่อกันนะเดี๋ยวรอกิจกรรมมาผมจะรีบอัปเดตให้นะครับก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ